สบายดีพี่น้อง สุขุสุคน มื้อนี้มาเลาะโคกพี่น้อง เลาะโคกเลาะห้วย เฮามาหยังพ่อใหญ่ บ่
มาตึกปลาค่อใหญ่
ตึกปลาค่อใหญ่
ปลาในใหญ่ แล้วปลาซิวเข้า ลูกน้องมัน
ปลาซิวเข้า เบิ่งแหน่พ่อใหญ่เพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย อยากปลาในใหญ่ ปลาค่อใหญ่ ปลาซิวเข้า ไป ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
ปลาซิวเข้า
ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ไปลุ้นกันพี่น้อง
แหถี่กับปลาซิวเข้า แหห่างกับปลา
น้ำห้วยพี่น้อง
ในใหญ่
น้ำห้วยน้ำฮ่อง ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สิได้หรือบ่ได้ ไปลุยกันเลยพี่น้อง Let's go.
ไปดังน่ะ
มันยังบ่าววี
ปลาไหลมาจากโ
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กำลังเล่นดินทราย
เล่นดินทราย
อีหยัง
ไป ลงเลยไหม
มา มา มา
ลงหว่านได้ไหม
คือเด็กน้อย ฮะ
ลงหว่าน
แบกไป แบกไป ไปกวนแต่ผลมาหั่นปลาบ่อนนี่นะ
จะได้
ร้อยพี่น้อง บ่าววีได้พี่น้องเอ้ย บ่าววีแชนแนลได้ ปลายังวี
ปลานวลจันทร์
ใส่ นี่ ปลานวลจันทร์พี่น้องเอ้ย ทางเปมาดู ปลดออกดู ปลานวลจันทร์พี่น้อง บ่าววีหมานนะพี่น้องเอ้ย ได้ก่อนหมู่เลย ตัวแรกแหกหมานบ่าววี เออ น้ำ ใส่ เออ ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย ใส่ของพะนะ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน โอ้ย มันไขของออกได้เว้ย <laughs> โอ้ พ่อใหญ่เพิ่นเฮียนอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อเพิ่นอยู่ทางใดเลย ฮะ โอ้ ถ้าพ่อเพิ่นมุดอยู่พี่น้อง ใส่น้ำเลิกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พ่อใหญ่ ฮะ เห็นบ่ปลาค่อใหญ่ ปลาในใหญ่นะ ปลาซิวเข้านะ <laughs> ใส่เลยพี่น้องเอ้ย พอ ไปพี่น้องลงลุยกันพี่น้องเอ้ย เออ แม่นยังพี่น้องเอ้ย ควายน้อยใช่มาเล่นน้ำซั่นนี่พี่น้อง ย้ายวังนี่พี่น้องเอ้ย วังน่ะบ่มี ได้ปลาตัวเดียวพี่น้อง ย้ายมาวังเทิงบัดนี้ ควายน้อยเล่นน้ำอยู่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ควายน้อยเล่นน้ำอยู่ <laughs> อ้าว เล่นลงไป เดี๋ยวมันก็เป็นหวัดเป็นไข้ซะแล้ว นั่นเต้นไปแล้วฟู
ฮะ
เต้นไปแล้ว
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าของโตอยู่ดอก สำแขนนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กล้องถ่ายได้อยู่เลยนี่
จังหวะอยู่ เต้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ง่ายว่างอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ว่างเมื่อกี้นี่บ่ได้จักโต <laughs> นำปลาตัวนั้นขึ้นมาอีกเลย ตะกี้ตึกอยู่วังลุมพี่น้องวังลุม ง่ายขึ้นมาทางวังเทิงต่อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่วังนี่พี่น้อง บาวี่เป็นอะไร หมดน้ำเลยพี่น้อง บาวี่ขี้เหิบ เป็นไงบาวี่
บ่มี
พ่อบ่ บ่พ่อพี่น้อง ตัวใหญ่ไปทางไหนเลยเนาะ ปลาตัวนั้นขึ้นเทิงอีกแหละ
วางกดหาย
ขึ้นเทิงอีกเลยพี่น้องเอ้ยปลาตัวนั้นน่ะ เฮขนาดเว้ย <laughs> รักขนาดขึ้นเทิงอีกแล้ว
โอ้ติดปลาตอง
มันปบพี่น้องมันย่าน ไอ้บอลในไส ฮะ โอ้
โอ้มันแล่นขึ้นมาลงไปกวนโลดกวนนะปวดสิส้ม
ใช่ป่ะพี่ ยิงมาดู ยิงขึ้น
อ่านโอ้ย โอ้ตายเลยเนาะ
ฮะ
ปล่อยไปซะ
เอาป้ามาแล้วได้เลยป้าให้มันลงน้ำฮะนี่ เพิ่นมาใส่คลองพวก
ยิงขึ้นสูงมึงดูอันน่ะ เออมึงยิงขึ้นไปหาสแต็กยังเนาะกระดากกระดอแทน ว่าบ่สุภาพซะพี่น้องเอ้ย เกินไป ไปไปไปลุยต่อพี่น้อง
ไปไปไปกวนไปกวน
อ๋ออ๋ออ๋อไปซะเนาะ
โอ้ย
ไปกวนมาแลนขึ้นมาอีกนี่
เบื่อจริงๆตัวนี้
นี่พี่น้องเอ้ยปลา
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เออ
ปลาอย่าง
ปลาขาวมันพี่น้องปลาขาวมัน
เลย
ปรากฏปรากฏพี่น้องปรากฏ
ไม่ใช่นะยิ่งให้เบิ่งดูน่ะ ยิ่งให้เบิ่งดู
ปรากฏแฮะ ปรากฏพี่น้องปรากฏ
บ่วีคือบ่มานวะ
ยัก
นี่ปรากฏนี่
โอ้ตัวใหญ่เติบ
คนใหญ่พี่น้อง
ใหญ่ว่างอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาเถาพอได้จากโตเนาะ เหลือสองโต
วิ่งตามเลย
ปิ้งสามพี่น้องเอ้ย เหลือปลากดกับปลาหยังอันนี้ ข้าวมันบ่
ข้าวมัน
ปลากดกับปลาขาวมันพี่น้องเหลือสองโต ใหญ่มาวางเทิงเลยๆพี่น้องเอ้ย ยับขึ้นมาเลยๆพวก ดังกัดไว้อยู่ นะพ่อใหญ่เพิ่นใส่อยู่จากจากอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เหงาย่างใหญ่ เป็นอะไรพ่อบ่ ฮะ พ่ออยู่บ่
ปลาคอใหญ่
ปลาเขาใหญ่
เออ
<laughs> ปลาเขาใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาคอใหญ่ปลาน้อยใหญ่
ปลาเขาใหญ่ปลาขันในใหญ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้จักเถื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาใหญ่ตลอด <laughs>
โอ้ฮ้อนเนี่ยมันมาใส่โน่นนี่เนาะ
ไปพี่น้องลงลุยกันบัดนี้ จักสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ปลาในใหญ่กะ รอลุ้นน้องรอส้มน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุยกันเลยพี่น้อง เติมพลังพี่น้องเอ้ย
แจ่วมาใส่เนาะบ่มีแจ่ว
ปิ้งปลาบ่ ปิ้งปลาพี่น้อง
โอ้
เติมพลัง
เสร็จจะใส่ได้นี่มาซ้ำเสือเพิ่น
โอ้โหเสือผม
แจ่วกุ้ยบ่
ปิ้งปลาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เติมพลัง เอาไปไหมพ่อใหญ่ ตึงแฮแล้วก็เติมพลังพี่น้องเอ้ย
ตำน้ำกันบ่วีบ่นี่
บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องตอนนี้นะ3 โมงแลงเลย3 โมงแลงแล้วตอนนี้นะ
เข้ามาส่งเข้ามา
ไปพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลา จ้ำแจ่วหมักพริกดิบ พะนะ
หมดเข้ามา
หมดจองมาพี่น้องอยากกินนำกันกะกินข้าวปลาแซ่บได้พี่น้องเอ้ย มามามาบ่ลายยายห่าง ลุยกันเลย